ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีครับลูกเพจ ได้ยินเสียงชัดไหมครับ สวัสดีครับ เข้ามาแล้วทักทายหน่อยนะครับผม ถ้าได้ยินเสียงชัด รบกวนกดหนึ่งมาให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวขอซาวเช็คเสียงแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า ได้ยินเสียงชัดไหมครับผม อ่า ได้ยินเสียงชัดนะครับ สวัสดีครับลูกเพจตอนนี้นะครับ อีจันอยู่ที่ ศูนย์ยุติธรรมสร้างสุขนะครับ กระทรวงยุติธรรม ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะครับ วันนี้เรามาติดตามเรื่องคดีเจ้าแม็กแพะนักมวยคดียาเสพติดนะครับ ซึ่งวันนี้เจ้าแม็กพร้อมทนายวรกรเนี่ยจะเดินทางเข้ามายื่นหนังสืออุทธรณ์นะครับ ยื่นอุทธรณ์คำร้อง เนื่องจากว่าเขาเนี่ยนะครับได้ขอเงินเยียวยาหลังจากที่เขาเป็นแพะรับบาปนะครับ ติดคุกไปจำนวน ยี่สิบสี่ เดือนหรือว่า สอง ปีนะครับ ในคดียาเสพติดที่เขานั้นไม่ได้ก่อเหตุซึ่งเขาชนะคดีแล้วก็กลายเป็นผู้บริสุทธิ์เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าณขณะนี้นะครับ กระทรวงยุติธรรมเนี่ยมีหนังสือไปถึงเขาว่า อขอยกเลิกคำร้องขอรับเงินเยียวยาเนื่องจากว่ามีข้อสังเกต และก็ข้อสงสัยเนี่ย ทำให้เขาอาจจะยังไม่สามารถอนุมัติเงินเยียวยาได้นะครับ แต่ว่าถึงอย่างไรเนี่ยเรื่องราวการติดตามต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาสอบถามรายละเอียด เกี่ยว เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับกับเจ้าแม็กโดยตรงแล้วก็ทางทนายวรกรที่จะเดินทางเข้ามาในอีกสักครู่นี้นะครับผม โอเค อ่า เดี๋ยวรออีกสักครู่นะครับผมนี่ก็คือกองทัพสื่อมวลชนนะครับที่มารอติดตาม ข่าวใน คดีนี้นะครับ เสียงชัดใช่ไหมครับลูกเพจ โอเค คือสำหรับคดีนี้เนี่ยนะครับผมขอย้อนเล่าความไปนิดนึงนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาและอาจจะสงสัยว่าเป็นคดีเกี่ยวกับอะไรหากใครเมื่อช่วงเดือนที่ผ่านมาหากใครได้ติดตามข่าวนะครับเกี่ยวกับคนในวงการมวยนั่นก็คือเจ้าแม็ก อัจฉริยะ อำนาจมวยไทยนะครับซึ่งคนในวงการมวยก็จะทราบดีนะครับเขาเป็นอดีตแชมป์มวยแห่งเอเชียนะครับ ดับเบิลยู บี ซี นะครับเอเชียซึ่งก็เกิดเหตุการณ์กับเขาเนี่ยเมื่อช่วงประมาณปีหกหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าเจ้าแม็กเนี่ยถูกจับที่สนามบินดอนเมืองขณะที่เขาเนี่ยกำลังจะไปชกอุ่นเครื่องที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับชกอุ่นเครื่องเป็นรายการมวย ดับเบิลยู บี ซี เช่นกันนะครับซึ่งถ้าเขาไปชกครั้งนี้ชกอุ่นเครื่องครั้งนี้นะครับก็จะเป็นสะพานไปสู่การ ชกมวยชิงแชมป์โลกนะครับแต่ว่าต้องมาถูกจับสกัดจับที่สนามคาสนามบินเลยในข้อหาร่วมกันมียาเสพติด ยาบ้านะครับไว้เพื่อจำหน่าย กว่าสามล้านเม็ดนะครับโดยมีผู้ต้องหาในคดีร่วมกันเนี่ยสิบคนอ่าแล้วทีนี้ส่วนสาเหตุการจับกุมนั้นนะครับเนื่องจากว่า ตำรวจเมืองระนองเนี่ยได้จับกุมขบวนยาการค้ายาเสพติดในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับปีหกหนึ่งนะฮะจนขยายผลมาจับเจ้าแม็กเนื่องจากพบว่านะครับ เจ้าของรถที่ชื่อเจ้าของรถที่ใช้ขนยาบ้าเนี่ย เป็นชื่อของเจ้าแม็กนะครับแต่ระหว่างนั้นระหว่างที่จับกุมเนี่ยเจ้าแม็กก็ได้ปฏิเสธตั้งแต่แรกว่า ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการค้ายาเสพติดแต่อย่างใดนะครับโดยบอกว่ารถคันดังกล่าวเนี่ยที่มีชื่อของตนเองเป็นผู้ครอบครองเนี่ย เคยขายไปแล้วตั้งแต่ปีห้าแปดซึ่งเป็นการขายให้กับรุ่นพี่นักมวยแต่ว่าเป็นการโอนลอยนะครับสมซึ่งเขาก็ยืนยันว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดียาเสพติดแต่อย่างใดนะครับผมแต่ว่าณระหว่างที่เขาต่อสู้คดีเนี่ยเขาก็ต้องถูกดำเนินการตามกระบวนการกฎหมายนะครับซึ่งณขณะนั้นนะครับซึ่งเขาก็ต้องเข้าไปอยู่ที่เรือนจำ จังหวัดระนองนะครับ แล้วก็สู้คดีกันเรื่อยมาเป็นเวลาสิบสี่เดือนนะครับผม ติดคุกสิบสี่เดือนนะฮะ โอเค จน ศาล พิพากษายกฟ้องนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับ หกสามแล้วก็ได้รับการปล่อยตัวออกมานี่คือเรื่องราวของเจ้าแม็กนะครับโอเคตอนนี้เจ้าแม็กแล้วก็ทนายวรกรเดินทางเข้ามาที่กระทรวงยุติธรรมเรียบร้อยแล้วนะครับ
โอเค คนไหนคนคนเสื้อดำใช่ไหม
เสื้อดำอะที่ถือป้ายนะฮะ
โอเคเยี่ยม
อ่า เสียงชัดเจนนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เก็บ insert นิดนึงก่อน
โอเค สักครู่นะครับผม นี่คนเสื้อดำด้าน ตรงกลางนะครับที่ทุกคนเห็นอยู่นั้นก็คือเจ้าแม็กนะครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันดีกว่า
คือเนื่องด้วยจาก พร้อมไหมพร้อมไหม โอเคพี่อ่ะ ไปพร้อม
ไม่ได้ยินปะ โอเค
พร้อมเนาะ เนื่องด้วยที่มากระทรวงยุติธรรมวันนี้นะเนื่องด้วยว่า แม็กเนี่ย เขาอะได้ขอเงินเยียวยา จากกระทรวงยุติธรรมที่ติดคุกฟรี ปรากฏว่าคณะกรรมการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยเบื้องต้นนะฮะ ยัง มีความเห็นว่า ศาลศาลที่ศาลพิพากษา ยกฟ้องอ่ะโดยมีเหตุสงสัย ว่าจำเลยทำผิดผิดหรือไม่จึงยกฟ้อง และ อ้างเหตุผลตัวเนี้ยอย่างเดียวเลยฮะแล้วก็ไม่ให้เงินนะฮะ แต่ผมเนี่ย วันนี้ได้มาขออุทธรณ์นะ โดยบอกให้กระทรวงยุติธรรมเนี่ยได้ตั้งกรรมการขึ้นสอบสวนเลยถ้าแม็กเนี่ยเชื่อมโยงกับคนใดคนหนึ่งในจำเลยหรือมีความเชื่อมโยงการเงินโทรศัพท์หรืออะไรก็ช่างติดต่อแค่นั้นแม็ก ขอไม่เอาอะไรเลยแต่วันนี้มันไม่มีอะไรเลยฮะไม่มีการติดต่อกับจำเลยที่แปดคนที่ติดคุกอยู่เลยแล้วถามคนเราจะไปหากันนะมันต้องมีการติดต่อกันนะใช่ไหมต้องมีการโอนเงินหรือต้องเชื่อมโยงกันก็รู้จักกันบ้างมันไม่มีอะไรเลยอ่ะไปถึงศาล ศาลไอ้พวกแปดคนบอกไม่เคยรู้จักไอ้แม็กเลยและไอ้คนที่หนีไปอ่ะมี ไม่อยากให้การช่วยเหลืออย่างนี้มันมันมันถ้าไม่ให้การช่วยเหลือผมว่ามันก็ไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะเพราะว่าให้ท่านพิสูจน์เลยครับจะอย่าไปยึดแต่คำสั่งศาลอย่างเดียวว่าเหตุเป็นเหตุสงสัยเพราะศาลทั่วไปนะทุกเกือบทุกคดีจะมีเหตุสงสัยหมดนะเพราะเขาถ้าตัดสินปั๊บเขารู้ว่าต้องได้เงินใช่ไหมเขาก็จะมักจะตัดสินอย่างนี้ทุกคดีอ่ะนะก็จะไม่มีใครได้เงินเลยนะทั้งที่คนบริสุทธิ์จริงๆอ่ะถามว่า มันมีหลักฐานไหมถ้ามีตัวเดียวนะผมไม่เอาเลยแต่มันไม่มีจริงๆอ่ะ คนเรามันจะไปจะรู้จักกันจะเป็นผัวเป็นเมียกันไม่ต้องคุยคุยกันมั่งใช่ไหมท่านอันนี้ไม่รู้จักกันเลยอ่ะ เออแล้ว ผมว่าต้องมีการทบทวน เรื่องนี้ใหม่นะว่าโอเคสมควรที่จะ เอ่อเนี่ยผมมายื่นอุทธรณ์วันนี้นะ สมควรที่จะมีการตั้งกรรมการคือสอบสวนจริงๆเลยไปสอบสวนคนในคุกคนอะไรเลยว่าเขารู้จักจริงๆไหมสามร้อยเวรถามใครเลยก็ได้ว่าอันเนี้ยแบบว่าเป็นแพะจริงๆนะแพะจริงๆเราก็ต้องเยียวยาครับนะ เนี่ยเพื่อให้เป็นมาตรฐานนะไม่ใช่ยึดแต่คำพิพากษาอย่างเดียวแล้วก็ มาบอกว่า ไม่ให้ อย่างนี้ไม่ถูกต้องนะเอาแม็กมีอะไรคุยไหมเห็นว่าจะต่อยชิงแชมป์ ดับเบิลยู บี เอ อะไร
ตอนนี้
เอาพูดถึงเรื่องแชมป์ก่อนก็ได้เอาผ้าออกเลยก็ได้ เออเอาผ้าออกเลย ออกไปเลยก็ได้ออกไปเลย
ตอนตอนนี้ครอบครัวผมก็เดือดเดือดเดือดร้อนมากครับเพราะว่า ต้องเป็นหนี้แล้วก็เป็นสินแล้วก็
เป็นหนี้สินจากอะไรครับแม็ก
อ่า
ต้องไปหยิบยืมเขามาไง
ใช่ครับ
กู้ยืมมาเท่าไหร่ตอนนี้ประมาณเท่าไหร่
ช่วงที่ผมอยู่ข้างในนะฮะ
อืม
พ่อกับแม่ผมต้องขายที่ขายนา
อืม
ขายควาย
ครับ
ต้องขายรถ
ขายเพื่อเอาเงินมาทำอะไรอ่ะ
แล้วก็ต้องยืมเงินนอกระบบร้อยละสิบร้อยยี่
ครับ
เท่าไหร่ก็เอาหมดนะฮะเพื่อต่อสู้คดี
อืม
เอาคนบริสุทธิ์จากผมออกมาครับ
อืม
แต่ค่าเยียวยาผมผมก็หวังค่าเยียวยานะฮะ ผมบอกตรงๆเลยฮะว่า
ออกเลย
ค่าเยียวยาที่ผมจะได้เนี่ยยังไม่พอที่จะใช้หนี้เลยฮะแต่ผมก็หวังครับเพราะว่า มันจะได้บรรเทาผมจากหนักจะได้กลายเป็นเบาครับ
เงินเยียวยานี่มีความจำเป็นกับชีวิตของเราใช่ไหม
ครับแต่ว่า ขั้นแรกก็ไม่ผ่านแล้วเพราะว่าเขายึดเอาที่คำตัดสินของผู้พิพากษา
ครับ อืมท้ายคำพิพากษา
ผมอยากให้เขา ลองดูในสำนวน
ครับ
ลองลองลองดูความตามความเป็นจริงดูฮะ
อ่า
ผมอยากจะทราบว่าเขาทำไม่ได้เลยฮะ ดูตามสำนวน ขนาดคดีอะไรนะฮะกระทิงแดงอะไรคดีเขาจบสิ้นแล้วก็ยังสามารถที่จะรื้อกลับมาได้เลยฮะ
อือฮึ
ของผมแค่นี้เองช่วยผมไม่ได้เลยฮะ
อืม
แล้วครั้งแรกที่เราขอเงินเยียวยาไปกับกระทรวงยุติธรรมเนี่ยนะครับเขารับปากไว้ให้ประมาณเท่าไหร่ครับต่อเดือน
ครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับก็อยู่ที่ทางกระทรวงยุติธรรมเขาพิจารณาครับ
คือที่ทราบก็คือวันละห้าร้อยนะที่ติดคุกมาปีกว่าวันละห้าร้อยแล้วก็จะมีค่าอย่างอื่นอีกนะ
อืม
ผมผมกับครอบครัวผมเหมือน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 ถูกทำร้ายนะครับ ถูกทำร้ายทางอ้อมเอาผมไปติดคุกไว้ไม่พอแล้วก็ ตัดอนาคตผมด้วยฮะ
อืม
ผมสูญสิ้นทั้งอนาคตผมที่จะไปชกมวยต่อที่ญี่ปุ่น แล้วก็แถมยังทำให้ผมเป็นหนี้ก้อนโตฮะ แล้วก็แถมยังไม่ยังไม่รับผิดชอบอะไรผมผมเลยสักอย่าง มายื่นอุทธรณ์วันนี้ผมก็ไม่ได้หวังอะไรเยอะฮะ แต่อยากให้เขาพิจารณาในสำนวน อยากให้ เห็นตามความเป็นจริงอยากให้เห็นใจคนบริสุทธิ์บ้างฮะ คุกจะมีไว้ขังแต่คนคนจนแค่นั้นจริงๆนะฮะ ผมอยากจะบอกที่สังคมให้สังคมเขาได้รู้ฮะ ครับผม
แล้วเรื่องการเยียวยาจากหน่วยงานอื่นๆที่เราไปร้องก่อนหน้านี้
ไม่มีฮะ ไม่มี ไม่ได้ฮะ
อืม
ก็ก็ก็มันก็จะเป็นเหมือนกันเดิมเป็นเป็นเหมือนกับทุกขั้นตอนหมดนะ
แสดงว่าความหวังในเรื่อง
ทางตำรวจเขาก็ไม่รับคือไม่มีใครมาออกมาช่วยอะไรผมเลยผมก็ได้แค่เรียกร้องแบบนี้นะฮะ ผมไม่รู้จะทำ ยังไงนะฮะ
แม็กตอนนี้เป็นหนี้อยู่เท่าไหร่
จ่ายรายวันเนี่ยจ่ายเท่าไหร่
เยอะเยอะเยอะมากครับ มากครับหลายแสนครับเกือบหลักล้านนะฮะ
ต้องเคลียร์รายวัน
ผมก็ไม่ใช่คนรวยอะไรนะฮะ
แล้วเห็นบอกว่าตอนนั้นเงินประกันตัวส่วนหนึ่งเนี่ยกระทรวงยุติธรรมก็ได้
ครับครับ
ช่วยเหลือไปใช่ไหมครับ
ก็ต้องขอบคุณทางกระทรวงตอนตอนนั้นครับ
ทนายครับเกณฑ์ คำสั่งของศาลเรื่องการลดประโยชน์ให้จำเลยครับมันเป็นเกณฑ์การพิจารณาการจ่ายเงินเยียวยาอยู่แล้ว ทีนี้มันค่อนข้างที่จะยากในการที่จะจ่ายเงินเยียวยาให้กับ จำเลยในคดีที่รอด
คือผมเข้าใจนะฮะถ้าจะยึดคำพิพากษาเนี่ยไม่มีใครได้สักคนละทุกคดีจะเป็นอย่างนี้เกือบหมดเลยนะฮะ จะไม่มีคำว่าตัดสินโดยบริสุทธิ์ว่าเขาไม่ผิดจริงเนี่ยนะเพราะว่ามันหมายความว่าจะมีการฟ้องกลับได้เลย นะฟ้องกลับตำรวจฟ้องอะไรได้เยอะแต่นั้นศาลส่วนมากเขาจะไม่ตัดสินว่าเราบริสุทธิ์หรอกเขาก็จะบอกว่าสงสัยอย่างเงี้ยนะเพื่อให้การฟ้องร้องนี่แทบจะเป็นทำไม่ได้เลย นะแต่นั้นเราก็เคารพคำสั่งศาลนะฮะเพราะว่าอันเนี้ยก็ถือว่ามันสิ้นสุดไปแล้วนะแต่ผมอยากให้กระทรวงยุติธรรมเป็นกระทรวงที่ ให้ความยุติธรรมกับคนจนๆแบบแม็กเนี้ยตอนนี้เขาจนจริงๆนะเขามีเงินติดตัวเป็นร้อยบาทนะมาแต่ละครั้งเนี่ยนะ
ใช่ครับ
แล้วเขาไม่มีเงินเดือนนะครับชกถึงได้เงินถ้าไม่ชกไม่ได้เงินนะ
ค่าเทอมลูกทุกวันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะ
คือปัญหา
ต้องไปยืมเขาอีกฮะค่าเทอมลูก เขาก็โทรมาตามอยู่ผมยังไม่มีให้เขาเลยฮะ
เออแล้วตอนนี้เออเรื่องชกมวยจะมีคิวซ้อมคิวแข่ง
ก็เรื่องอนาคตผมกำลังเริ่มใหม่ฮะแต่ก็กำลังไปได้ดีฮะก็ฝากติดตามทุกคนด้วยนะฮะวันที่ยี่สิบหกกันยายนนี้นะครับทางช่องไทยรัฐ รายการชิงแชมป์ฮะ
ชิงแชมป์อะไร
ที่ ชิงแชมป์ ดับเบิลยู บี เอ ฮะ
มวยสากล
มวยสากลครับ ชิงแชมป์ ดับเบิลยู บี เอ ช่องไทยรัฐ
ชกชกในไทยเนี่ยสนามกีฬาอะไร
เอ่อ
เอ่อณ
ที่
ไอพลาซ่าพลาซ่ารัชดา
เดอะพลาซ่าครับ
แต่บาซ่า
แต่
เดอะบาซ่า
รัชดา
ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีฮะ
รัชดา
ค่าตัวส่วนแบ่งพอจะปลดหนี้ได้
โอ้โหยังครับน่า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 จะอีกหลายไฟท์ครับ
คือตอนนี้ก็ค่าตัวก็น่าจะได้หลักแสน นะ ก็ก็จะหักนู่นหักนี่ก็เหลือ ไม่ไม่ไม่กี่หมื่นนะเพราะก็ต้อง
ติดลบอยู่ค่ะตอนนี้
ต้องติดลบเพราะต้องไปใช้นู่นใช้นี่เขาเยอะ
ติดลบหลายอย่างค่ะ
แต่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเขาจะจ่ายผมเยอะนะฮะเขาเดินพลาดไปตั้งแต่ต้นก็ไปหาทนายคนอื่นหลายครั้งแล้วพลาด
ครับ กว่าผมจะ
ผมนี่ไม่ได้ไม่ได้ได้อะไรเท่าไหร่นะผมมาช่วยเฉย
กว่าผมจะเจอทนายดีๆทนายอย่าง ท่านวรกรเนี่ยผมพูดตรงๆนะฮะว่าทนายมันก็มีทั้งดีแล้วก็ ไม่ดีทนายบางคนก็เก่งแต่ออกสื่อเก่งแต่ที่จะเอาตังค์กับประชาชนนี่เฉย ผมเสียตังค์ไปหลายแสนฮะแต่ก็คดีผมไม่ไม่ได้คืบหน้าไม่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 อะไรฮะถ้าผมยังยึดอยู่กับเขาอ่ะผมติดคุกตลอดตลอดชีวิตฮะ จนจนทนายวรกรเข้ามาช่วยฮะผมต้องขอบคุณตรงนี้ด้วยครับ
ครับพูดถึงการร้องเรียนส่วนอื่นนะครับที่ไปร้อง ดี เอส ไอ มา หลายเดือนก่อน
ก็เดี๋ยวจะไป
ก็ต้อง
ว่าจะไปที่ไอตอนนี้ดีไอส่งเรื่องไปที่
สปช
ปปชนะฮะตอนนี้เราก็จะไปร้องปปชขอให้ปปชเนี่ย ให้อำนาจดีไอสอบสวนนะเพราะว่าถ้างั้นน่ะเรื่องมันจะเงียบอย่างนี้หมดเลยนะเราจะไปร้องอยู่นะแต่เดี๋ยวว่าผมขอเวลานิดก่อนเพราะต้องร่างหนังสือร่างอะไรให้ละเอียดนะเดี๋ยวจะนัดนักข่าวอีกทีหนึ่งนะเพราะถ้าดีไอทำเนี่ยนะเรื่องจะกระจ่างขึ้นเยอะเลยแต่ปปชทำในเรื่องเงียบมากเลยไม่มีอะไรคืบหน้าเลย นะผมก็เลยจะไปร้องปปชอยู่ว่าขอให้คืนสำนวนให้ดีไอเพราะอย่างคดีไอ้ ป่าไอ้ที่ว่าไอ้ คนคนเขาตายที่ ที่ไอ้ราชบุรีอะไรน่ะก็ยังให้ ธรรมดานี่มันเป็นเจ้าหน้าที่เหมือนกันนะฮะที่ป่าไม้ก็ยังให้ดีไอไปสอบจนได้เรื่องได้ราวเยอะแยะแต่คดีนี้ผมก็อยากให้ปปชให้อำนาจดีไอสอบเพราะดีไอเขาเขาทำจริงลงลงมือจริงนะผมก็อยากจะให้เป็นอย่างนั้นและสามารถที่จะมาบอกสื่อได้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะเพราะถ้าเป็นปปชเนี่ยคง คงเงียบเหมือนเหมือนเนี้ยไม่มีอะไรเลยนะเดี๋ยวผมจะนัดอีกทีว่าผมจะไปร้องปปชให้ส่งเรื่องเนี่ยขอความเมตตาส่งเรื่องให้ดีไอเป็นคนทำต่อนะ
ได้ตามเรื่องที่ตำรวจตั้งกรรมการสอบ
เงียบหมดเลยฮะไม่มีอะไรเลยฮะไม่มีหนังสือตอบมาสักอย่าง นะ เงียบทุกอย่างเลยเหมือนก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย นะแต่เราหวังที่ว่าอีกอย่างคือต้องไปร้องปปชให้ส่งสำนวนให้ดีไอ อันนี้เรามีความหวังตรงนี้แค่นั้น นะ
อ่ะโอเคนะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็เป็นคำชี้แจงของทนายวรกรแล้วก็เจ้าแม็กนะครับซึ่งมายื่นหนังสือนะครับยื่นอุทธรณ์ต่อกระทรวงยุติธรรมนะครับให้พิจารณาเงินเยียวยาใหม่นะครับผมเนื่องจากว่า ขอให้พิจารณาอีกครั้งหนึ่งให้ยึดตามสำนวนคดีนะครับ ไม่อยากให้ยึดตามคำพิพากษาท้ายสำนวนนะครับ เนื่องจากว่าปกติแล้วทนายวรกรก็กล่าวว่าถ้ายึดตามหลัก ตามคำพิพากษาท้ายสำนวนคดีเนี่ยก็ส่วนมากมักจะไม่ได้เงินเยียวยานะครับซึ่งเรื่องนี้ทางทนายแล้วก็ทางเจ้าแม็กเองเนี่ยก็บอกว่า เจ้าแม็กเนี่ยมี ได้ รับความอยุติธรรมนะครับไปก่อนหน้านี้อยู่แล้วซึ่งศาลเองเนี่ยก็ตัดสิน ว่าเจ้าแม็กเนี่ยก็เป็นคน ผู้บริสุทธิ์นะครับไม่มีหลักฐานใดสามารถเชื่อมโยงไปได้ว่าเขายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดหรือว่ากระบวนการค้ายาเสพติดนะครับ เดี๋ยวต้องรอติดตามว่าต่อจากนี้ไปเจ้าแม็กเนี่ยจะมีการดำเนินทวงคืนความยุติธรรมกับตัวเองอย่างไรบ้างแล้วก็มีหน่วยงานไหนที่จะมา เยียวยาครอบครัวแล้วก็ตัว เขาเองบ้างนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมขอย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่าเจ้าแม็กนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วนะครับแต่ว่าในขั้นตอนต่อไปก็คือการเรียกร้องขอความเป็นธรรมแล้วก็เรียกร้องขอรับเงินเยียวยานะครับเนื่องจากว่าเขานั้นได้ ไปใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำ สิบสี่ เดือนนะครับโดยที่เขาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับกระบวนการค้ายาเสพติดอย่างที่ ถูกจับกุมไปนะครับ
ก็จะมีคณะกรรมการรับเรื่องอุทธรณ์แต่ไม่ไม่ใช่ชุดเดิมนะฮะ เอาไปชุดใหม่ ก็เลยอยากฝากความหวังกับคณะกรรมการชุดใหม่ว่าให้ความเป็นธรรมกับ แม็กด้วยฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเขาบริสุทธิ์จริงๆอ่ะไปสืบยังไงก็รู้นะว่าบริสุทธิ์เพราะว่าการที่ท่านผมจะเจอกับท่านผมต้องมีการคุยทางโทรทางอะไรมั่งอันนี้ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
โอเค ตอนนี้ทนายวรกรก็กำลังจะ
อยู่ดีก็มาจับ
พูดคุยข้อมูลกันนะครับซึ่งเมื่อสักครู่นี้แอดก็ได้ยินว่าเห็นว่าทางกระทรวงยุติธรรมเนี่ยจะตั้งกรรมการตรวจสอบสิทธิ์ใหม่นะครับผมที่จะ ร้องขอรับเงินเยียวยานะครับ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้เจ้าแม็กเองก็บอกนะครับว่า เป็นหนี้สินอยู่จำนวนมากนะครับเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยใช้เงินเกี่ยวกับการสู้คดีไปหลายบาทนะครับเนื่องจากว่าคดีเนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดระนองนะครับแต่ว่าทางครอบครัวเนี่ยก็อยู่ต่างจังหวัดนะครับต้องเดินทางไปประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย โล เกือบทุกวันนะครับในช่วงที่ผ่านมาในช่วงที่เขาติดคุก โอเคเดี๋ยวเรารอติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีแม็ก แพะนักมวยนะครับผมซึ่ง เร็วๆนี้นะครับเห็นว่าจะมีการชกมวยด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปติดตามกันดีกว่าว่าต่อไปคดีของเขาจะเป็นยังไงเขาจะได้รับความเป็นธรรมอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับวันนี้อีจันขอบคุณที่ลูกเพจติดตามนะครับเดี๋ยว ติดตามกันใหม่ได้ในครั้งหน้านะครับถ้ามีอะไรอัปเดตอีจันจะมารายงานแบบเรียลไทม์ให้ทราบนะครับขอบคุณครับ